สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้เราจะมารีวิว diospada Premium นะครับอยู่ในรูปแบบของโครง AR นะฮะ Diospada ก็คือเป็นรถของตัวคาโลทีปิตาลีนะตัวร้ายของภาคเวิร์กลางปีนะฮะ ถ้าในการ์ตูน Diospada นี่ก็คือรถมันจะไหลเป็นงูนะฮะไหลคือส่วน2อันเนี้ยมันหักงอได้ แล้วก็ด้านหน้าเปิดออกมามีมีด5เล่มนะฮะไปหาดูได้ในการ์ตูนนะครับ สเปคไม่ได้หวือหวาอะไรมากเป็นสเปคแบบทั่วไปนะฮะยางก็จะเป็นยางนิ่มนะ body Diospada นะฮะ แล้วก็ชุดเฟือง AR ล้อ5ก้านออฟนะฮะหน้าสั้นหน้าสั้นหลังยาวนะ โครงจะเป็นแบบว่าเป็นตัวดำแต่ไม่ดำสนิทมันเป็นดำกากเพชรนะฮะประมาณนี้นะ ชุดพาร์ทสีเทาสติกเกอร์ เนื่องจากทีมนี้มันเป็น ทีมแข่งนะ Diospada เนี่ยฉะนั้น อันเนี้ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของในทีมนะฮะของตัว หัวหน้าทีมจะเป็นรูปสายฟ้าถ้าจำไม่ผิดนะที่เหลือจะเป็นเนี่ยฮะของแต่ละทีมนะ ก็คือถ้าอยากทำแบบ ครบทีมเลย ก็ต้องซื้อมา5คันและติดสติกเกอร์นะส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เป็นชื่อตัวเอกนะฮะ ตัวอื่นๆคนอื่นๆไม่มีชื่อนะ โอเค ต่อมาเรามาดูตัวการทาสี จะมีการลงสีดำในส่วนของด้านกระจก ก็คือมันไม่ได้ลงด้านกระจกหรอกมันเป็นการลงขอบด้านหลังด้านหลุมเนี่ย ด้านหลุมกับด้านหลังตรงนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะลงไม่ลงเดี๋ยวผมดูอีกทีนะ <coughs> ว่า ลงยากหรือเปล่าไม่ยากก็จะลงถ้า ขี้เกียจก็อาจจะไม่ลงนะฮะ โอเคไปดูกันว่าประกอบแล้วออกมาจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อแล้วก็ผมลืมบอกรหัสไปตัวนี้รหัส19443นะฮะโอเค เสร็จเรียบร้อยสำหรับ diospada นะฮะ เราประกอบโครง AR เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม พร้อมที่จะ อันนี้ก็ สี ผ้าเทาผสมดำก็ลงตัวอยู่นะ แต่ถ้าส่วนตัวผมชอบดำล้วนมากกว่านะฮะ โอเค ต่อมาเราจะมาติดสติกเกอร์ body กันนะฮะ ส่วนเรื่องทำสีจะมีทำสีดำตรงนี้ แล้วก็สีดำตรงร่องตรงนี้ เดี๋ยวผมดูอีกทีละกันว่าผมอาจจะไม่ทำก็ได้เพราะว่ามันดูแล้วทำยากไปนะฮะ เพราะว่าผมใช้สีที่ผมใช้จะเป็นสีทาไม่ได้สีพ่นนะ ถ้าพ่นมันจะเป็นงานชิ้นใหญ่ แต่ถ้าเล็กๆก็จะใช้ทาเอานะฮะ โอเคครับไปดูกัน เสร็จแล้วในส่วนของ body นะฮะ สรุปก็คือผมก็ทำสีดำเนาะ ตรงนี้กับตรงนี้ แต่ก็ไม่เข้าใจว่า อันนี้ก็สีดำนะ ใช้สีทาเอา แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือให้ทาตรงนี้ทำไม เนี่ยนะฮะ คู่มือบอกให้ทา แต่จริงๆมันมีสติกเกอร์สีเงินนะฮะ ก็ <coughs> เลยไม่ได้ติด เพราะว่า ถ้าเรียงลำดับการสติกเกอร์ เรียงลำดับการติดสติกเกอร์ ต้องเอาสีเงินเนี่ยติดขอบด้านข้างก่อนแล้วค่อยติดตัวอื่นทับนะฮะ มันเป็นสติกเกอร์ซ้อนทับนะ ส่วนตรงนี้ มันจะมีจุดใส่ตรงนี้ เห็นปะ เห็นไหมฮะ จุดตรงนี้นะ วิธีใส่อย่าใส่ด้านบนนะ ให้ใส่ด้านใต้ขึ้นมานะฮะ มันจะติดง่ายนะ เพราะว่าถ้าด้านบนแหกนะฮะ ผมพยายามยัดแล้วมันไม่ได้ก็เลยต้องใส่ด้านใต้ขึ้นไวกว่านะฮะ โอเค ประกอบเข้ากันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เรียบร้อยนะ diospada ใส่ล้อเล็กกับล้อโต ล้อกลางได้แต่ล้อโตใส่ไม่ได้นะฮะ ก็ นี่แหละ สวยงามเลยทีเดียว วิธีจะทำ J ครับ standard ทำได้ไหม ทำได้ มีส่วนเว้นโค้งนิดหน่อย เว้นกันชนนิดหน่อยนะ แต่ว่า เล่น J เลยดีกว่า ตัดหน้าเอา ใส่กันชน ทีเนี้ยไม่ติดชัวร์ อันนี้โอกาสติดเยอะ โอกาสติดสูงนะฮะ ติด body นะฮะ โอเคครับผม ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ และที่สำคัญขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์ใต้คลิปเลือกช็อปได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ